กลุ่มนะ
วันนี้อยู่ที่ เขาไม้แก้ว
คาเฟ่หรือบูสเนี่ย
พร้อมด้วยสมาชิก วันนี้จะพาไปเนินสกายไลน์
ต่อไปเนินพระบาท
ก็ต้องขึ้นตามกันหมดใช่ไหม
ตัว
ตีบ้านที่ยอด
ตัวเติมเงี้ยนะ
เออ
แล้วไอ้ลักกี้อะไรวันนั้นโอ
อะไรแพ้ปลากระป๋อง
ยแพ้ปลากระป๋อง
อันนี้อยู่ทางขึ้นสกายไลน์
โกอ่ะ
ชันหน่อยนะ ไม่รู้จะลื่นไหมด้วย
โคตรสวยเลย
ถ่าย
เออถ่ายสิตรงนี้
ถ่าย
ไม่แน่ใจอะ
Corpse Deck Dark
เป็นโคลนป่ะ
ตอนนั้นหนุ่มไม่พามาเนาะ
ไปมั่ง เออ เอาขึ้นมาเร็ว
ผมรู้จะหลอกกันสั่น
โอ้
ขากลับอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเลย ใครทำแบบนี้วะ
ห้ามตดให้คนข้างหลังเด็ดขาด ห้ามตดกันเด็ดขาด ใส่ โอ้บอแมน
จริง เดิมเดิมไม่เห็นตรงนั้น
อันนี้มันเป็นเม็ด
จิ้มดูเห็ด มันเหมือนแม่บักแก้แต่มันเป็นเห็ด
โอ้ยเห็ดแมมยังเม็ดนี่
แม่บักแก้ยัง
มุกใช่ไหมเนี่ยฮะ รัดมาตรงนี้กันเหรอวะ
ถึงแล้วสกายไลน์ โอ้โอ้จะสิ
โอ้โอ้โดนน้ำเกี่ยว
เกี่ยวหูเลย
Fucking skyline
สกายไลน์ ผมถ่ายวิดีโอนะผมไม่ได้ถ่ายรูป
เอา แคปเอา
มันมืดเดี๋ยวพี่ มาเดี๋ยวเราจะลงฝั่งนี้กัน ขึ้นฝั่งนู้นลงฝั่งนี้
ไปนำเลยครับทางไหน
ตรงนี้เวลาช่างตัวช่วงลงอาจจะ ชันนิดนึง มันก็ชันทั้งสองฝั่งแหละวะ
เกือบขาดแน่นอน
เฮ้ยอาจจะปลอดภัยก็ได้เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนลง
โอเคเฮีย
เราเหลืออย่างกันเนี่ยมาม่ากินบนรถ
ไปยัง ไป
ไปถึงข้างล่างแล้วกินมาม่าต่อ เรานึกว่าจะไปตรงนู้น
โอ้ย เดินอ้อมตรงนู้นได้นะ
น้ำ
แบบนี้พี่ตำ
นี่ตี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 
โอ้โหยุง
ใส่รองเท้ากูนี่เราเดินสบายไม่มั่นใจมาก
โดนยุงเล่นงาน ไป ใช่สิ ระวังนะตรงนี้อาจจะลื่น แต่ว่าถ้าฝนไม่ตกก็คงไม่ลื่นเท่าไหร่
ผมว่าลื่นแน่นอน
ระวังจะฉลับนะครับ
รู้ป่ะวันนั้นทำไงมากับพวกไอ้ของขวัญ
สไลด์
นั่งสไลด์ลงไปเลยพาพามานั่งตักแล้วก็ไหลลงไปเลย
สไลเดอร์
เอากิ่งไม้ไปบาดดาดเอา
เอากิ่งไม้รองอะแล้วก็ถูลงไปเลย
ไถไถไถลงไปเลย
ปรึ๊ดเลย แล้วก็ไปเบรกที่ต้นไม้
ได้อัดคลิปไปไหม
อัดอยู่
ยังไม่ได้ลงป่ะ
ลงไปแล้วแต่ว่ามันลงไม่หมด แล้วก็ลืมแล้วว่านี่อยู่ในเมมนี่แหละ ถลายลงไปเลยอะ ไอ้ไก่ล้มกระตุย
ตอนล้มมันเจ็บอยู่พอถ้าไปถึงบ้านมันจะฮา มานั่งดูทีหลังอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ไม่ค่อยชันเท่าไหร่หรอก วันนั้นมันลื่นเฉยๆมากับเด็กน้อยเลยก็เลยรู้สึกว่ามันลำบาก
อาจจะเป็นป่าหน้าฝน
โอ้
โอ้ตรงนี้มีเสือโคร่งที่กำลังทำรัง
ดีจริงๆเนาะบ้านเรานี่ แถวนี้
สุดยอด
ไม่ต้องไปไกลก็มีที่เที่ยวแบบที่เขา ไปกันไกลๆได้
ไม่ต้องไปเขาใหญ่แล้ว
ทำไมแก้
ทางก็ สนุกพอประมาณ
ดีกว่าด้วยคนน้อยกว่า
ตื่นเต้นเร้าใจ
ไอ้เขาใหญ่ไม่ได้ไปเดินป่าแล้วไปกินกาแฟ
คนหลายแล้ว
ร้านกาแฟเยอะ ตรงนี้มันมีสักที่ สวยมากเลยนกมดไม่กินเลยนกไม่กินแต่มันมีขนเต็มเลย
แข็งว่ะกินได้ใช่ไหมไหนชิมดู
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจสซี่
เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู
เฮ้ยมันไกลโรงพยาบาลนะเว้ย
แค่ชิมดูก่อน
เฮ้ยยอด
โอ้เจสซี่
โคตรหวานเลยอร่อยเว้ย
มันจะเมา
ให้ถ่ายมึงถ่ายมันไหมเนี่ยถ่ายฉากกันไหมเนี่ย
อร่อยมากพี่ยอดไม่พูดเล่น
ไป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 
เฮ้ยเฮีย เจสซี่มึงทำไมนกไม่กินเอาหวานขนาดนี้
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียขวัญเฮ้ยรีบลงไปที่รถเดี๋ยวกูไม่
ไอ้นี่ <laughs>
ซ้ำดากออกเลยนะ
จะออกกำลังไหนออกกำลังกาย นี่จะเล่นเกมกับเด็กน้อย
โอ้มา มามาเล่นไลฟ์กันที่บ้านพี่ยอดเนี่ย
ได้พิซซ่า
โอ้ดีเลย
พี่ก็ได้
แต่ว่าเด็กน้อยอายุเท่าไหร่
สองคน หกเจ็ดแปดขวบเอง
ต่อกิโลใช่ไหม
ผมนี่ตอนนี้เขาหยุดเดือนนึงเขาหยุดเดือน เขาหยุด กินพิซซ่าแปดชิ้นไม่อิ่ม
แม่
ถาดหนึ่งกินไม่อิ่ม
ถ้าพาไปพิศาจแล้วมึงเนี่ย
พิซซ่าบางๆหรือเปล่า
วันกินคนเดียวหมดบาน
หอมแล้วหนาเนี่ย
หอบน้ำก็ยังไม่อิ่ม กินตั้งแต่ว่าแปดชิ้นก็อิ่ม
สั่ง
มันตั้งแต่สามชิ้นแรกแล้ว
เขาเขาให้มาเอามากินทุกวันไม่อิ่มซื้อข้าวกินต่อ
โอ้ยขวัญเลย
ให้ตายเถอะ
ตัวแค่นี้
กินข้าวครั้งละสามกล่องอันนี้ผมเหลือลดเหลือสอง
ครั้งละสามกล่อง โอ้ยขวัญ
ลดเหลือสองเพราะว่า
สัตว์ไม่
นายมันงั่งจริงๆจะสิ
cocksucker
โอ้มัน ดูสิ
ไม่ใส่มาม่า
ห้าโมงเย็นค่อยกินนะเว้ยกูถามหาข้อมูลก่อน
เดี๋ยวตายใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไปอเมริกาเสียแย่
โอเคโอเคได้
ไปหาทำไปทั่ว
เอาไปเจอข้าวสารด้วยก่อน เอานี่ไปจุ่มน้ำแล้วเอาข้าวสารโรยกำหนึ่ง
เนี่ยเจสซี่เนี่ยนี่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 เจสซี่
อันนี้มาเดือไหมเอา
อันนี้กินได้แน่นอน
คือลูกอะไรทดสอบของป่าแบร์กริลครับ
เดี๋ยวอันนี้กินได้แล้วกินมันออก ผัก
แม่งเอ้ยตำมึงตัวกูตัวนี้ สัตว์
ไม่ถ้าสีมันต้องไปจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริก
มันกินได้จริงๆแต่มันต้องจิ้มบักเดียนะฮะ
มะเดื่อเนาะ
กินน้ำจิ้มก็ไม่กินอย่างนั้น จักมีตรงอย่างออกมาในเมื่อกี้แมลง
ถ้าแบบ ถ้าลูกเขียว เฮ้ยดิเฮ้ยภาษานกดิ มันอาจจะมีโค้ดลับอะไรสักอย่างนะ
โอ้ ไอ้ยายมาลงตรงนี้แหละมึงเอ้ย
ที่ว่าที่ว่าเขาไผ่มีน้ำตกว่ะที่ว่า
ใช่ใช่ฝนตกตลอดเลย
น่าไปนะ มีน้ำตกแสดงว่ามันต้องเข้าไปอีกลึกนะเนี่ยลิงมัน
พอดีต้นใหญ่ ไปเก็บที่ลูกลูกแดงเป็นต้น
เออ
เบอร์รี่ป่า
โอ้
เบอร์รี่ป่าใช่
เบอร์รี่เบอร์รี่
โอ้ลิงแสดงว่ามันต้องเข้าไปอีกลึกที่ไม่มีคนเข้าอะแล้ว
คงบนเขาที่มันอยู่คงไม่มีอะไรกินเลยมันลงมา แต่มันมากินมะม่วงต้นนั้นต้นเดียวเลย ยอดถ่ายนี่
ต้นอะไรเนี่ย ด้วย
นี่ก็คือบอกเบอร์รี่
เบอรี่ไทยแลนด์
เบอร์รี่
มันเบอร์รี่เปล่า
มาตากตรงนี้รองเท้า
ตรวจเซียน
ทรายเลยทรายทรายทรายไม่ใช่ดิน พยายามจำลงไปตรงนี้มันติดผมกิ่งไม้เลย ไม่รู้ทางไงโอ้ยโยมจับ
อืม
ได้ลูกนี้ผมไม่กล้ากินลูกนี้กินได้เหรอ
โอ้จำลูกใหญ่ไว้
อือหือเจ้า
โคตรแซ่บเลยว่ะ
สูสีกับสละลอยแก้วไอจีเลย
โอ้โห ปกติน้อยหนามันหวานไม่ใช่เหรอ
เอาละ